สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับหนิงแล้วค่ะเด้อ ใน Isaan In America ค่ะ มาพ้อกันวันนี้ก็ต้องมีแนวกินมาสู่กันกินนะคะ วันนี้ได้ยำวุ้นเส้นรวมมิตรนะคะ มีอันหมูยอแล้วก็มีกุ้งเด้งๆ นะคะ นี่อยากกิน กัดกับกินกับหอมใหญ่ มา บ่เว้าหลายยายห่าง ลูกนอนกินคือเก่า เดี๋ยวลูกสิตื่นก่อน ขัดพาข้าวมันสิบ่ได้กินตั๊ว ผักคืออยากกินส่ำนี้ แล้วก็มีแตงกวา บ่เว้าหลายยายห่าง เผ็ดจี๊ดจ๊าดถูกใจ ไปร้านไทยมามื้อเนี่ย ไปซื้อปลาแดกมา ข้าวเหนียว ของขาด ของขาดเลยต้องไปจ่ายตลาด กลับมาก็เลยอยากกินยำ ตอนแรกฉันว่าจะตำเป็นแบบว่าตำหมูยอข้าวปุ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันเปลี่ยนใจ ฉันอยากกินแบบว่าเป็นฟีลยำ มื้อนี้ฉันก็เลยแบบว่าไม่กินปลาแดก ฉันลืมกินหอมแดง หอมแดงว่าซั่น หอมขาวพุ้นดอก หวาน แต่มันจะขึ้นดังหน่อยนะ เดืองเดือง จะคำมันแซ่บแล้ว กินไปคำเดียวกันเนี่ย ได้หยังกินบ้านเฮา ก็สิเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ ไปเบิ่งคลิปเนี่ย หมายถึงว่า ก็สิได้อยู่บ้านอยู่ซอง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ซุมกันกิน กับครอบครัว คิดฮอดบรรยากาศ นั่งซุมกันกินตำบักหุ่งเนาะ มื้อนี้คันแม่นอยู่บ้านนอกก็ยังสิหาเวลากินซุมกันยากอยู่ เพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่การงานเนาะ แต่สมัยตอนยังเป็นเด็กน้อยเนี่ย ลุงป้าน้าอา ปู่ย่าตายายเขาเจ้าก็แบบว่าเฮ็ดนาเฮ็ดไร่จั่งซี้เนาะ มันก็เลยแบบว่าเป็นครอบครัวใหญ่ มันก็เลยมีเวลากินข้าวนำกัน ตอนนี้ความเจริญมันก็เข้าถึงเนาะ ก็ไปเฮ็ดงานในเมือง ในกรุงเทพฯ กรุงไทยไป ภาคนั่นภาคนี้ก็ว่ากันไป ตามโรงงานต่างๆ กลับบ้านยามเทศกาล แต่ว่าซุมื้อนี้กลับบ้านยามเทศกาลก็สะดวกสบาย มีเครื่องบิน สมัยหนึ่งไปกรุงเทพฯ ใหม่ๆ เนาะ ไปทำงานอยู่กรุงเทพฯ ใหม่ๆ ปี 49 เนาะ สิกลับบ้านยามปีใหม่สงกรานต์เนี่ย นั่งรถทัวร์เด้ ต้องอยู่หมอชิตเด้ สมัยก่อนบ่ทันได้มีเครื่องบิน มันมีแล้ว แต่ว่ามันก็สิแบบว่าบ่คือซุมื้อนี้จั่งซี้นะ ซุมื้อนี้กรุงเทพฯ ขอนแก่น 45 นาที โอ้ย สะดวกสบายคัก แต่กี้นั่งรถทัวร์ เทื่อสิฮอดขอนแก่น ออก 4 ทุ่ม ฮอดขอนแก่น 6 โมงจั่งซี้เนาะ สมัยแต่กี้ ขึ้นรถทัวร์เหม็นตีนคน คนนั่งข้างหลังอีกถอดเกิบ มันเป็นจั่งซั้น สีนี่ ใส่ซอสพริกไปนำเด้อ มันก็เลยแดงแป๊ด แดงแป๊ด ภาษาไทยแดงแป๊ด ภาษาอีสานแดงจึ่งขึง มันก็เลยแดงจึ่งขึงนะ อ๋อ หอมขึ้นฉัน หอมมันขึ้นดังฉัน ฉันวินเลย คำมานะ ขึ้นดีค่ะ ไปแล้วค่ะ อิ่มแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ